สวัสดีนะคะ นักเรียน4/2นะคะ วันนี้ก็จะมาเรียนเรื่องแนวโน้มสมบัติความเป็นโลหะและอโลหะของธาตุนะคะ ตามหมู่และตามคาบเนาะเราเรียนไปแล้วตารางธาตุเราจะแบ่งเป็นหมู่กับคาบ ถ้าหมู่เราจะดูตามแนวอะไร แนวตั้งใช่ไหม ธาตุก็จะมีทั้งหมด 8 หมู่นะคะ ดูตามแนวตั้ง แล้วก็คาบจะมีทั้งหมด 7 คาบ คาบก็จะดูตามแนว นอนเนาะไล่ไปทั้งหมดมีทั้งหมด 7 แถวนะคะ ทีนี้ครูจะสอนเรื่องนี้เสร็จแล้วก็จะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด ซึ่งใบงานนั้นอยู่ที่ครู ดังนั้นครูจะให้หนูทำใน สมุดนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 1 2 3 4 4 ข้อเนาะ เดี๋ยวให้ทำลงสมุดนะคะ แล้วก็ครูจะสอนไปแล้วครูเฉลยไปเลย หนูก็มีหน้าที่ลอกลงไปในสมุดแล้วก็ส่งครูนะคะอ่ะทีนี้มาเริ่มเรียนเลย แนวโน้มสมบัติความเป็นโลหะและอโลหะดูตามหมู่ก่อนนะคะ ถ้าดูตามหมู่ตามตารางธาตุเด็กๆรู้แล้วว่า ทางซ้ายสีเขียวไล่ไปจากซ้ายไปขวา จะเป็นโลหะ ถัดจากโลหะจะคั่นด้วยสีชมพู สีชมพูก็คือกึ่งโลหะ เสร็จแล้วสีฟ้าทางขวาทั้งหมดจะเป็นธาตุอโลหะ เนาะ ทีนี้ถ้าดูแนวโน้ม ง่ายมาก ถ้าดูแนวโน้มจากซ้ายไปขวา ความเป็นโลหะ จากซ้ายไปขวาทางไหนมากกว่ากัน ความเป็นโลหะก็จะต้องเป็นทาง ซ้ายถูกไหม เพราะว่าสีเขียวมันอยู่ทาง ซ้าย เนาะ พอถัดไปเรื่อยๆ ก็จะเป็นกึ่ง สุดท้ายทางขวาสุดก็จะเป็นอโลหะนะคะ ทีนี้มาดูในใบงาน ในใบงานบอกไว้แล้วว่า ตามหมู่ดูแนวตั้งเนาะ แนวโน้มความเป็น โลหะนะคะ เห็นไหม เขียนว่ามาก แสดงว่าทางซ้าย ความเป็นโลหะจะมาก พวกหมู่อะไร พวกโลหะหมู่อะไร หมู่1หมู่2เนาะ ต่อไป ถ้าถัดไป ทางขวา เห็นลูกศรไหม ทางขวาจะเป็นคำว่าน้อย แสดงว่าทางขวาความเป็นโลหะจะค่อยๆน้อยลง เพราะถ้าทางขวาส่วนมากแล้วเป็นอโลหะเนาะ สรุปแนวโน้มตามหมู่ความเป็นโลหะ นะคะ จะเป็นยังไง เพิ่มขึ้นจาก ขวาไปซ้ายก็คือทางซ้ายจะมีความเป็นโลหะมากกว่าทาง ขวา เนาะ อย่างเช่นครูยกตัวอย่างธาตุ ถ้าเป็นลิเธียมกับเบอริเลียม2ตัวนี้ นะคะ2ตัวนี้ เนาะ2ตัวนี้ตัวไหน ที่ เป็น โลหะมากกว่ากัน หนูก็ต้องตอบว่าตัวที่อยู่ทางซ้ายใช่ไหม ก็ต้องตอบลิเธียม เนาะ อ่ะ ถ้าเปลี่ยนเป็นตัวนี้ คาร์บอนกับไนโตรเจน ถ้าตัวไหนมีความเป็นโลหะมากกว่ากัน ต้องอยู่ทางซ้ายกว่า ก็คือต้องตอบคาร์บอน แต่ถ้าครูถามว่าธาตุตัวไหนมีความเป็นอะโลหะมากกว่า ก็ต้องเป็นตัวที่อยู่ทางซ้าย หนูต้องตอบอะไร ตอบไนโตรเจน หรือถ้าเทียบ 3 ตัวนี้ คาร์บอน ไนโตรเจน ออกซิเจน ตัวที่มีความเป็นอะโลหะมากที่สุด ก็ต้องตอบว่าออกซิเจน เพราะว่ามันอยู่ทาง ขวา ใช่ป่ะ แนวโน้ม ซ้ายโลหะมาก ถัดไปขวาก็จะเป็นโลหะเป็นไง น้อยลง หรือพูดอีกอย่างว่าทางขวามีความเป็นอะโลหะมากกว่าทางซ้ายนะคะ ตามนี้ นี่เห็นไหม ความเป็นอะโลหะ ทางไหนมากกว่ากัน ทางขวา ส่วนทางซ้ายจะเป็นมีความเป็นอะโลหะน้อย ก็คือพูดอีกอย่างมีความเป็นโลหะมากนะคะ เมื่อกี้ก็คือดูแนวโน้มตาม อะไรคะ ตามหมู่ ต่อไปจะดูตามคาบ ตามคาบก็คือดูเป็นแถวแบบนี้นะคะ ตามลูกศร อ่ะ ถ้าตามคาบ แนวโน้มความเป็นโลหะ ยิ่งคาบมากๆ ความเป็นโลหะก็จะยิ่งสูง ก็คือยิ่งอยู่ข้างล่างมาก ความเป็นโลหะจะยิ่งมาก เนาะ แต่ถ้าตรงกันข้ามความเป็นอโลหะ ความเป็นอโลหะ ถ้ายิ่งคาบน้อยๆ หรืออยู่ข้างบน ความเป็นอโลหะจะ สูงนะคะ โอเคไหม <laughs> โอเคนะ อ่ะ ยกตัวอย่างเช่น ดูตารางธาตุ ครูยกตัวอย่าง อ่ะ เช่น ลิเธียม โซเดียม โพแทสเซียม รูบิเดียม ซีเซียม ฟรานเซียม อันนี้คือธาตุหมู่ที่ 1 ทั้งหมดเนาะ ทีนี้ครูจะดูแนวโน้มตามคาบ ธาตุหมู่ 1 ทั้งหมด แต่หมู่ 1 ทั้งหมดนี้มันอยู่คนละคาบ ลิเธียมอยู่คาบ 1 ใช่ป่ะ โซเดียมคาบ 2 ไล่ลงมาคาบ 3 4 5 6 7 เนาะ ทีนี้ตัวไหนมีความเป็นโลหะมากกว่ากัน เมื่อกี้ครูบอกแนวโน้มแล้วว่าตัวที่อยู่ด้านล่างจะมีความเป็นโลหะมากที่สุด ดังนั้นถ้าไล่จากลิเธียม คาบที่ 1 ลงมาถึงฟรานเซียมคาบที่ 7 ตัวที่มีความเป็นโลหะมากที่สุดก็คือตัวที่อยู่ข้างล่างสุดก็ต้องตอบว่าฟรานเซียม เนาะ อ่ะ แต่ถ้าครูถามว่าตัวไหนมีความเป็น อะโลหะมากที่สุด ก็ต้องเป็นตัวที่อยู่ด้านบนก็คือลิเธียม โอเคไหมอ่ะ เปลี่ยนใหม่ ถ้าเป็นพวกอโลหะมั่งอโลหะเอาหมู่ 8 หมู่ 8 ก็จะไล่จากฮีเลียมคาบที่ 1 หมู่เดียวกันนะคะ แต่ว่าคนละคาบ คาบ 1 2 3 4 5 6 7 เนาะ คาบ 1 ถึง 7 หมู่เดียวกัน ตัวไหนมีความเป็น อะโลหะมากที่สุด ถ้าอะโลหะเป็นไง อะโลหะยิ่งอยู่บนยิ่งมีความเป็นอะโลหะมาก ดังนั้นถ้าหมู่ 8 ตัวไหนเป็นอะโลหะมากสุดต้องตอบว่า ฮีเลียมเป็นอะโลหะน้อย ตอบ OG นะคะ แต่ถ้าบอกว่าตัวไหนมีความเป็นโลหะมากที่สุดต้องตอบ OG เนาะ ยิ่งโลหะเป็นโลหะมากคือตัวอยู่ล่างเป็นโลหะน้อยตัวอยู่บน หรือถ้าพูดถึงอะโลหะเป็นอะโลหะมากก็คือตัวบนเป็นอะโลหะน้อยตัวล่าง อย่าสับสนนะจ๊ะ ไม่รู้ครูพูดงงหรือเปล่า <laughs> อ่ะ โอเคนะคะ ทีนี้ครูถามว่าในตารางธาตุทั้งหมดเนี่ย ถ้าถามว่าธาตุตัวไหนมีความเป็นโลหะมากที่สุดในตารางธาตุ หนูก็ต้องดู แนวโน้มทั้งหมู่และคาบ ถ้าบอกตามหมู่ เมื่อกี้สอนไปแล้วเนาะ ตามหมู่ดูจากซ้ายไปขวา แนวโน้มความเป็นโลหะมากที่สุดต้องอยู่ทางซ้าย ถ้าบอกตามหมู่ หมู่อะไรมีความเป็นโลหะมากที่สุด ก็ต้องตอบหมู่ที่ 1 ถูกปะ เพราะอยู่ซ้ายสุด ทีนี้ดูแนวโน้มตามคาบ รู้และหมู่ที่ 1 มีความเป็นโลหะมากสุด ต้องแถวนี้แน่ๆ ต่อไปดูตามคาบ ยิ่งอยู่ด้านล่าง ครูบอกว่ายิ่งอยู่ข้างล่าง ความเป็นโลหะจะยิ่งสูง ดังนั้นธาตุตัวไหนมีความเป็นโลหะมากที่สุดในตารางธาตุ ก็คือต้องอยู่ตัวทางซ้ายที่สุดหมู่ 1 และเป็นตัวที่อยู่ล่างสุด ดังนั้นหนูก็ต้องตอบว่า ฟรานเซียม ถูกไหมคะ ต่อไปถ้าถามว่าตัวไหนมีความเป็นอะโลหะ ตรงกันข้ามนะ เมื่อกี้โลหะ อันนี้อะโลหะ อะโลหะหนูก็ดูเหมือนเดิม ตามอะไร ตามหมู่ ถ้าตามหมู่ตัวที่เป็นอะโลหะมากต้องอยู่ทาง ขวาสุด ถูกไหมคะ ทางขวาสุด ทีนี้เวลาเขาพิจารณา เขาจะไม่พิจารณาธาตุหมู่ 8 เพราะธาตุหมู่ 8 เป็นธาตุที่ไม่ทำปฏิกิริยากับ ตัวไหนเลยเนาะ หนูก็จะดูแค่หมู่ 7 พอเนาะ อ่ะ พอดูทางหมู่ 7 ดูตามหมู่ตัวที่มีความเป็นอะโลหะมากที่สุดต้องเป็นแถวที่อยู่ขวาสุดก็คือหมู่ 7 นี่ ตั้งแต่ฟลูออรีนไล่ลงมาถึง TS ตัวนี้นะคะ ต่อไปรู้และถ้าตามหมู่ทางขวาเนี่ยมีความเป็นอะโลหะมากสุด ทีนี้จะเป็นตัวไหนนะคะฟลูออรีน คลอรีน โบรมีน ไอโอดีน แอสทาทีน หรือตัวนี้ TS นะคะ TS เป็นธาตุตัวใหม่ในตารางธาตุ อ่ะ ทีนี้ถ้าดูตามคาบ ครูบอกแล้วแนวโน้มความเป็นอะโลหะ ยิ่งอะโลหะมากก็คือตัวที่อยู่ด้านไหน ด้านบนสุด ตอบได้หรือยัง ดังนั้นก็ต้องตอบว่าธาตุฟลูออรีนเป็นธาตุที่มีความเป็นอะโลหะมากที่สุดในตารางธาตุ สรุปก็คือ ถ้าถามว่าธาตุตัวไหนมีความเป็นโลหะมากที่สุด ให้ตอบว่าฟรานเซียมเนาะ อยู่ซ้ายสุดของตารางธาตุและอยู่ด้านล่างสุดก็คือคาบมากที่สุดนะคะ ต่อไปฟลูออรีนเป็นธาตุที่มีความเป็นอะโลหะมากที่สุดดูง่ายๆทะแยงขึ้นไปเลย ตรงกันข้ามกันนะคะ เป็นตัวที่อยู่ขวาสุดและอยู่ด้านบนสุดนะคะ ไม่ดูหมู่ 8 เนาะ โอเค อ่ะ ต่อไปนะจ๊ะ เราจะมาเฉลยแบบฝึกหัดเนาะ ครูก็จะทำไปเลย เสร็จแล้วหนูดูวิดีโอเสร็จให้หนูลอกใส่สมุดแล้วถ่ายส่งครูนะคะ อ่ะ มาดูข้อแรกเลย อ่ะ ข้อ 1 ข้อ 1 ใหญ่เขาบอกว่าให้เรียงลำดับความเป็นโลหะและอะโลหะของธาตุที่กำหนดให้ในตารางจากมากไปน้อยนะคะ ดู keyword จากมากไปน้อยเนาะ อ่ะ ดูข้อที่ 1 ข้อที่ 1 มีธาตุอะไรบ้าง อลูมิเนียม แมกนีเซียม โซเดียม ตารางธาตุเดี๋ยวครูจะแปะเป็นไฟล์รูปไปให้เนาะ ให้หนูดูตามนั้นเลยนะคะ อ่ะ อลูมิเนียม แมกนีเซียม โซเดียม ทีนี้เราก็มาดูตารางธาตุ อลูมิเนียมอยู่ไหน อ่ะ อลูมิเนียม Al อลูมิเนียมคือตัวนี้นะคะ แมกนีเซียม Mg Mg คือตัวไหน ตัวนี้ใช่ไหม แล้วก็ Na Na คือโซเดียม สังเกตว่า 3 ตัวนี้ 1 2 แล้วก็ 3 นะคะ 3 ตัวนี้อยู่อะไร อยู่คาบเดียวกันใช่ปะอยู่แถวเดียวกันในแนวนอน แต่อยู่คนละหมู่ ดังนั้นการพิจารณาให้เด็กๆพิจารณาตามแนวนอนก็คือตามอะไรจ๊ะ ตามหมู่หรือคาบ อ่ะ ก็คือให้พิจารณาตามหมู่ แนวโน้มความเป็นโลหะนะคะ ตามหมู่เป็นไงลูก จากซ้ายไปขวา ทางซ้ายจะมีความเป็นโลหะมากกว่าทางขวา ดังนั้นถ้าเรียง 3 ตัวนี้ โซเดียม แมกนีเซียม อลูมิเนียม ตัวที่มีความเป็นโลหะมากที่สุดต้องเป็นตัวที่อยู่ทางซ้ายใช่ปะก็จะเรียงเป็น Na Mg แล้วก็ Al อ่ะ มาดูแบบฝึกนะคะ ความเป็นโลหะก็เรียงไปเลย ตัวแรกอะไรนะ Na Mg Al Na Mg แล้วก็ Al นะคะ ตามโจทย์เพราะโจทย์บอกว่าให้เรียงจากมากไปน้อยเนาะ ความเป็นโลหะ ต่อไปความเป็นอโลหะง่ายมาก ตรงกันข้ามกันเลยใช่ปะความเป็นอโลหะ โซเดียม แมกนีเซียม อลูมิเนียม ความเป็นอโลหะ ถ้าดูตามหมู่ตัวที่อยู่ทางขวาจะมีความเป็นอะโลหะมากกว่า เนาะดังนั้นก็เรียงสลับกัน อะไรขึ้นก่อน Al แล้วก็เป็น Mg แล้วก็เป็น Na นะคะ ง่ายๆ อ่ะ ดูข้อ 2 เลย ข้อ 2 B BA BE CA BA แบเรียม อยู่ไหน BA แบเรียมอยู่นี่นะคะ หมู่ที่ 2 คาบที่ 6 ต่อไป BE BE ตัวนี้นะคะ แล้วก็ Ca แคลเซียม เนาะ อ่ะ ข้อนี้ดูตามอะไรจ๊ะ ข้อนี้ดูจากบนลงล่างก็คือดูตามคาบ หมู่เดียวกันคือหมู่ 2 แต่คนละคาบ BE คาบ 2 CA คาบ 4 แล้วก็ BA คาบ 6 นะคะ ถ้าเรียงความเป็นโลหะ ตัวที่มีความเป็นโลหะมากที่สุดบอกแล้วก็คือตัวที่อยู่ข้างล่างล่างใช่ไหม ดังนั้นถ้าเรียง BA เอ้ย BE CA แล้วก็ BA ตัวที่มีความเป็นโลหะมาก ต้องตัวที่อยู่ล่างสุดหรือคาบมากสุด ให้ตอบว่า BA แบเรียม ใช่ปะแล้วก็เป็นแคลเซียม แล้วก็เป็นเบอริเลียมนะคะ ดังนั้นตรงนี้ก็เฉลยเป็นตัวล่างสุด B อะไร BA มากที่สุด แล้วก็เป็น Ca นะคะ แคลเซียม แล้วก็ตัวบนสุดคือ BE เบอริเลียม ต่อไปความเป็นอโลหะ ไปเร็วเลยนะ ตรงกันข้ามเลยเนาะ สลับกัน เอาอะไรตั้ง ก็จะเป็น BE นะคะ Ca แล้วก็ตัวนี้แบเรียม อ่ะ ต่อไปข้อ 3 ข้อ 3 นะคะ Br F Cl Br คือโบรมีน F ฟลูออรีน Cl คลอรีน อันนี้เป็นธาตุพวกอะไร ธาตุพวกอะโลหะ และไปอยู่หมู่ที่ 7 Br F Cl Br อยู่ไหน นี่ Br โบรมีน F ฟลูออรีน Cl คลอรีน อันนี้อยู่หมู่เดียวกันแต่คนละคาบ ดังนั้นหนูต้องพิจารณาตามคาบเนาะ ยิ่งอยู่อะไร อันนี้เป็นอโลหะให้หนูดูความเป็นอโลหะจะง่ายนะคะ ยิ่งอยู่บนนะคะ อยู่ด้านบนมากจะมีความเป็นอโลหะมาก เมื่อกี้ครูบอกแล้วที่สอนไปว่าธาตุตัวที่มีความเป็นอะโลหะมากที่สุดในตารางธาตุก็คือฟลูออรีนใช่ป่ะ เพราะอยู่บนสุดเนาะ ก็คือตัวบนสุดก็คือจะมีความเป็นอโลหะมากสุดนะคะ ถ้าเรียง F อะไรนะ F มี F มี Br แล้วก็มี Cl นะคะ F Br Cl ตัวไหนเป็นอะโลหะมาก ก็ต้องเป็นฟลูออรีน ไล่ลงมาคลอรีน แล้วก็โบรมีน ความเป็นอโลหะ เด็กๆตอบช่องไหน ตอบช่องขวาก่อนเนาะ ก็เป็น F บนสุดนะคะ อะไรอีก Cl แล้วก็ Br นะคะ Cl Br โอเค ต่อไปความเป็นโลหะก็สลับกันตรงกันข้ามความเป็นโลหะมากต้องตัวล่างสุดเนาะก็เป็น Br สลับกันสลับกับตัวนี้นะ คลอรีนแล้วก็ฟลูออรีนนะคะ อ่ะต่อไปข้อสุดท้าย S ซัลเฟอร์ Cl คลอรีน P ฟอสฟอรัส S อยู่ไหน S ตัวนี้นะคะ S ซัลเฟอร์ อะไรอีก Cl P Cl คลอรีนแล้วก็ P ฟอสฟอรัสอันนี้อยู่แถวเดียวกันแสดงว่าอยู่คาบเดียวกันนะคะคาบที่เท่าไหร่ นี่คาบ1คาบ2คาบ3เนาะคาบเดียวกันแต่คนละหมู่ดังนั้นพิจารณาตามหมู่นะคะตามหมู่เหมือนเดิมถ้าตามหมู่ยิ่งทางซ้ายจะเป็นโลหะมากทางขวาเป็นอโลหะมากเห็นไหมอ่ะถ้าดูความเป็น โลหะโลหะมากต้องอยู่ทางซ้ายก็ต้องเป็น P ใช่ป่ะ P มากสุด นะคะ P แล้วก็เป็น S แล้วก็เป็น C L อ๋อ S แล้วก็ Cl ต่อไปความเป็นอโลหะตรงกันข้ามเด็กๆทำเองนะคะครูไม่ทำแล้ว ลองฝึกทำดูนะคะ อ่ะต่อไปข้อ2นะคะข้อ2เขากำหนดธาตุสมมุติ A B C นะคะให้เรียงลำดับความเป็นอะโลหะขีดไว้อะโลหะจากน้อยไปมากแสดงว่าหนูต้องเรียนจากน้อยไปมากทีเนี้ย ถ้าสมมุติเนี่ยครูยังไม่ได้สอนการจัดเรียงอิเล็กตรอนนะคะดังนั้นครูจะบอกก่อนว่าธาตุ A B C คือธาตุอะไรนะคะอ่ะธาตุ A ธาตุ A ก็คือธาตุที่อยู่หมู่2คาบที่3หนูก็มาดูตารางธาตุ หมู่2คาบ3หมู่2ก็คือแถวที่2คาบที่3ไล่ตั้งแต่แถวแรกแถวแรกคาบแรกจะมีไฮโดรเจนกับฮีเลียมถูกไหม อ่ะก็คือหมู่2ตรงนี้ไม่มีคาบ1ถูกปะก็เป็นคาบ2คาบที่3หมู่2คาบที่3ก็คือแมกนีเซียมนะคะหมู่2คาบที่3แมกนีเซียมแสดงว่าธาตุ A คือธาตุแมกนีเซียม นะจ๊ะ A คือแมกนีเซียม อ่ะต่อไป B B ครูเขียนไว้คือหมู่4คาบ3หมู่4ไล่มาเลยหมู่4ตัวนี้ตั้งแต่คาร์บอนคาบ3ไล่ตั้งแต่ข้างบน1 C คาบ2คาบ3ก็คือ Si ซิลิคอนดังนั้นธาตุ B คือธาตุซิลิคอน ต่อไปธาตุ C หมู่7คาบ3หมู่7คาบแรกคือไม่มีนะคะ คาบ2ฟลูออรีนคาบ3 C L คลอรีน ดังนั้น C ก็คือธาตุคลอรีนหนูก็มาดู สังเกตนะคะทุกธาตุอยู่คาบเดียวกันแต่อยู่คนละหมู่ Mg Si Cl อ่ะดู Mg Si ซิลิคอน แล้วก็ Cl คลอรีน 3 ตัวนี้ โจทย์บอกว่าให้เรียงอะไร ความเป็นอะโลหะ อันนี้คาบเดียวกันแต่คนละหมู่ก็ดูแนวโน้มตามหมู่นะคะ ทางขวายิ่งอยู่ทางขวาความเป็นอโลหะจะเป็นไง สูงที่สุด ดังนั้นถ้าเรียงความเป็นอโลหะ ตัวที่อโลหะมากสุดจะเป็นคลอรีนใช่ป่ะ ขวาสุด ถัดมาเป็น Si แล้วก็ Mg แต่ดูโจทย์จ้ะ โจทย์บอกว่าให้เรียงจากน้อยไปมาก อโลหะจากน้อยไปมาก ดังนั้นหนูก็สลับกัน ก็ต้องตอบอะไร ตัวที่อยู่ทางซ้ายเป็นอโลหะน้อยสุด ใช่ไหม ก็คืออะไร Mg Si แล้วก็ Cl Mg Si Cl ทีนี้ลูกศรจากน้อยไปมาก ดังนั้นตัวที่มากอยู่ทางขวา ลูกศรต้องเขียนอย่างนี้ ถูกปะนะคะ ถูกปะอ่ะ ต่อไปดูข้อ3นะจ๊ะ ข้อ3เหมือนเดิม ถ้าสมมุติมีธาตุ x y z เป็นโลหะที่อยู่หมู่เดียวกันจ้ะ ดู keyword นะจ๊ะ โลหะหมู่เดียวกันนะคะ แสดงว่ามันต้องเป็นธาตุอะไร สีเขียวแน่นอนเนาะ หมู่เดียวกันอาจจะเป็นหมู่1หมู่2หรือหมู่3ก็ได้ หรือหมู่อะไร4หมู่ที่มันมีสีเขียวอ่ะ มาดูว่าหมู่อะไร ลองดูโจทย์ก่อน อ่ะ เป็นโลหะที่อยู่หมู่เดียวกัน โดยที่ความว่องไวในการเกิดปฏิกิริยากับน้ำ เด็กๆดูคำว่าความว่องไวในการเกิดปฏิกิริยากับน้ำนะคะ ถ้าที่เกิดปฏิกิริยากับน้ำได้ดีหรือว่องไว ต้องเป็นธาตุหมู่ที่1เขียนไว้นะจ๊ะ อุ้ย ปากกาไม่ติด แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ต้องเป็นธาตุหมู่ที่1ธาตุหมู่ที่1เป็นธาตุที่มีความว่องไวหรือทำปฏิกิริยากับน้ำได้ดีนะคะ ดังนั้นสรุปได้แล้วว่าธาตุ x y z จะเป็นธาตุที่อยู่หมู่ที่1นะคะ หมู่ที่1เนาะ แต่เราไม่รู้หรอกว่า ex ey ez เนี่ยตัวไหนอะทำปฏิกิริยากับน้ำได้ดีที่สุด หรือเป็นโลหะมากที่สุดก็มาดู เขาบอกว่าว่องไวในการเกิดปฏิกิริยากับน้ำทั้ง3ธาตุตัวไหนมากสุด ตัว y ตัว z ตัว x เขาบอกว่าธาตุตัวไหนเป็นโลหะมาก จะทำปฏิกิริยากับน้ำได้ดีที่สุด โอเคไหม ดังนั้นสรุปได้แล้วว่า y z x ตัวไหนมีความเป็นโลหะมากกว่ากัน ก็ต้องตัวที่ทำปฏิกิริยากับน้ำหรือมีความว่องไวในการเกิดปฏิกิริยากับน้ำดีที่สุด เขาเรียงมาแล้วว่าต้อง y ดังนั้นแนวโน้มเดี๋ยวเหมือนกันเลย y ต้องเป็นโลหะมากที่สุด เพราะเมื่อกี้ครูบอกว่าอะไร ธาตุที่มีความเป็นโลหะมากที่สุดจะทำปฏิกิริยากับน้ำได้ดีที่สุด ก็คือแนวโน้มไปทางเดียวกัน ดังนั้น y ก็ต้องเป็นธาตุที่มีความเป็นโลหะมากที่สุด z รองลงมาแล้วก็เป็น x เนาะตามลูกศร โจทย์ถามว่าธาตุชนิดใดมีความเป็นโลหะมากที่สุด ตอบเลยว่าธาตุ Y ธาตุทั้ง 3 ชนิดอยู่หมู่ใดในตารางธาตุเมื่อกี้ครูบอกแล้วว่องไวในการเกิดปฏิกิริยากับน้ำก็คือหมู่ที่ 1 นะจ๊ะ ต่อไปข้อ 4 ข้อ 4 ไม่บอก เพราะเมื่อกี้สอนไปในคลิปแล้วธาตุที่มีความเป็นโลหะมากที่สุดในตารางธาตุ คืออะไรคะ บอกไปแล้วนะ ตัวที่อยู่มุมล่างซ้ายอะไรไม่รู้ไปดูเอง ต่อไปธาตุที่มีความเป็นอโลหะตรงกันข้ามมากที่สุดตัวไหน แนวทะแยงชี้ขึ้นไปเลย มุมบนขวานะจ๊ะธาตุอะไรไม่รู้เติมเองนะจ๊ะอ่ะหมดแล้วเนาะมีทั้งหมด 4 ข้อนะคะการบ้านเด็กๆดูคลิปสอนแล้วก็ ไปลอกใส่สมุดทำส่งครูนะคะ เหมือนเดิมถ่ายลงกลุ่มเฟซ ถ่ายรูปแล้วก็เขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ วันนี้ก็มีแค่นี้เนาะ หวังว่าจะทำกันได้ทุกคนนะคะ ใครไม่เข้าใจก็แชทถามครูได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ